โค้งลินดา เสียงห้ามล้อลากยาวแหลมแสบแก้วหู ต่อมาก็เป็นเสียงพาหนะต้นตอล้มถลายคูดกับพื้นถนน และเสียงสุดท้ายก็เป็นเสียงต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่นระเนระนาดแล้วทุกอย่างก็เงียบลง วงสุราที่นั่งชุมนุมกันสามสี่คนสะดุ้งโหยงหันไปยังทิศทางที่เกิดเสียงหนึ่งในนั้นครางออกมาในลำคอส่ายหน้าถอนหายใจยาว เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ก็รายที่สามแล้วนะ เออแรงไม่มีแผ่วจริงๆโค้งลินดาเนี่ย ชายอีกคนสำทับแล้วทั้งสี่ก็โงนเงนลุกขึ้นเดินฝ่าความมืดโดยมีไฟฉายสองกระบอกส่องนำทางตัดลัดทุ่งตรงไปยังโค้งที่ว่า พวกเขายังมองเห็นไฟท้ายอยู่ลิบๆควันจากเครื่องยนต์ที่เริ่มลุกไหม้ ท่ามกลางแสงสว่างจากไฟที่เริ่มลุกโชนพวกเขาเห็นร่างของใครคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่อย่างชัดเจน แน่นอนนั่นเป็นคนที่พวกเขารู้จักและจำได้แม่น ลินดาแม่ค้าสาวที่ตายตรงนั้น และเป็นต้นเหตุของความเหี้ยนและอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตผู้สัญจรนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุ ตีสามครึ่งลินดาแม่ค้าขนมจีนวัยย่างยี่สิบห้าตาเตรียมข้าวของสำหรับนำไปขายที่ตลาดเช้าเช่นเคย จังหวะหนึ่งวันลบน้องชายวัยห่างกันสิบปีซึ่งลุกจากที่นอนมาช่วยพี่สาวอีกแรงเห็นบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับพี่สาวเพียงคนเดียวของตน เขาเบิกตาโพลงทำตะกร้าใส่ของร่วงลงผืนถ้วยจานกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเสียงดังโครมคราม ลินดาซึ่งกำลังก้มหน้าง่วนอยู่กับการจัดของสะดุ้งโหยงหันไปบ่นอุบให้น้องชายพร้อมทั้งส่ายหน้าด้วยความระอา ไม่สบายก็อยู่เฉยๆไปสิจะตื่นมาทำไมเช้ากันนะ รอนบ่นไปพลางเก็บข้าวของที่กระจัดกระจายไปพลางแล้วก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นน้องชายยังเอาแต่ยืนหน้าซีดจ้องตนอยู่แบบนั้น ไม่ยอมพูดจาใดๆไม่แม้แต่ขยับเขยื้อนหลีกทางให้หรือก้มลงมาช่วยเก็บของที่กองอยู่กับผืน เป็นอะไรหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยไข้ขึ้นอีกแล้วหรือ รอนถามด้วยความเป็นห่วงลุกขึ้นใช้หลังมืออังหน้าผากน้องชายพบว่าอุ่นนิดๆบ่งบอกว่ากำลังมีไข้น้อยๆปะพี่ พี่ วันนี้วันนี้ไม่ไปขายของสักวันไม่ได้หรือ เงินทองเราก็มีอยู่หยุดสักวันไม่ลำบากนักหรอก ไม่ได้ ลินดาตอบยิ้มละไม วันนี้ลูกค้าเขาจะมารับขนมจีนไปเลี้ยงงานทำบุญเขาจ่ายเงินมาครึ่งหนึ่งแล้วด้วย ก็ให้เขามารับที่บ้านไม่ได้หรือ วันลบพยายามหว่านล้อมให้พี่สาวเปลี่ยนใจแม้จะรู้ว่ามันไม่เป็นผล พี่สาวของเขาเป็นคนขยันนับตั้งแต่พ่อแม่ตายเธอก็ทำงานตัวเป็นเกลียวหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายของทั้งสองรวมทั้งส่งเขาเรียนโดยไม่ลำบาก การจะให้พี่สาวหยุดอยู่บ้านมีทางเดียวคือเขาต้องตายหรือไม่ก็พี่สาวป่วยหนักจนลุกไม่ไหวเท่านั้นซึ่งทางแรกดูจะง่ายกว่าเสียด้วยซ้ำเพราะเขาไม่เคยเห็นพี่สาวไอสักแอะอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีทางจะเกิดขึ้นกับหล่อนเป็นแน่แท้จนกว่าจะน้ำท่วมหลังปิดนั่นละ แต่วันนี้สิ่งที่เขาเห็นมันทำให้จิตใจของหนุ่มน้อยดิ่งวูบลงเหว พี่สาวคนดีที่ดูแลเขาตั้งแต่หล่อนอายุสิบห้าไม่มีหัว เมื่อครู่เขาเห็นเต็มตาว่าเงาหัวของลินดาหายไป นั่นเองจึงพยายามร้องขอให้เธอหยุดอยู่บ้านสักวัน ด้วยว่าความเชื่อแต่โบราณนั้นหากมองไม่เห็นเงาหัวของใครแล้วแสดงว่าคนคนนั้นชะตาขาดเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าต้องแก้ไขอย่างไรเท่านั้นเอง วันลบมองตามไฟท้ายมอไซค์พ่วงซาเล้งของลินดาที่ขับห่างออกไป สุดท้ายก็ลับหายไปกับความมืด กำลังถอนหายใจยาวเพราะความเป็นห่วงพี่สาว จู่ๆเสียงสะเทือนลั่นดุจฟ้าผ่าก็แว่วมาจากทิศนั้น วันลบใจกระตุกวูบทันทีเร่งควบมอไซค์คันเก่งบิดตรงดิ่งไปยังจุดนั้นพร้อมกับภาวนาว่าอย่าให้สิ่งที่เขาคิดเป็นจริง รถยนต์คันหนึ่งแล่นสวนเขามาด้วยความเร็วสูงแต่ยังทันได้เห็นว่าหน้ารถซีกขวายุบเข้ามากพอสมควรราวกับไปชนกับอะไรมา ถัดจากจุดนั้นไปเพียงไม่กี่สิบเมตรเศษซากของทั้งรถและของซึ่งจำได้ว่าเป็นวัตถุดิบในการขายขนมจีนเกลื่อนถนน ถัดไปอีกเล็กน้อยซาเล้งของลินดาเอียงกระเท่เร่พังยับอยู่ริมถนน เครื่องยังติดเสียงดังแผ่วๆล้อหลังที่บิดเบี้ยวหมุนเอื่อยๆแต่เขาไม่พบร่างของพี่สาวตนเองอยู่บริเวณนั้น ทั้งร้องเรียกทั้งมองหาอยู่พักใหญ่ที่สุดก็ได้เห็นว่าบัดนี้พี่สาวของตนเองอยู่ที่ไหน ร่างของลินดาห้อยต่องแต่งอยู่กับคาคบไม้ย้อนกลับไปสักห้าหกเมตรไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอสิ้นใจแล้ว พวกไส้ห้อยย้อยลงมาเป็นทางเกือบระผืน วันลบหวีดร้องสุดเสียงดังสาวน้อยร้องไห้เมื่อถูกหักอกนั่งคุกเข่ามองร่างไร้วิญญาณของพี่สาวจวบกระทั่งฟ้าสาง ร่างไร้วิญญาณของลินดาถูกนำลงมาจากต้นไม้ด้วยความทุลักทุเล กระดูกของเธอหักทั่วทั้งตัวศีรษะตกห้อยมันสมองหล่นร่วงเพราะคอหักกะโหลกเปิดนับว่าเป็นจุดจบที่อนาถนักสำหรับคนดีเช่นเธอ หลังจากเสร็จสิ้นงานศพ วัลลภขายบ้านที่อยู่กับพี่สาวทิ้ง โดยผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือจ่ายเงินซื้อเพราะความสงสาร หลังจากนั้นเขานำเงินก้อนนั้นบวกกับเงินเก็บย้ายตัวเองไปอยู่ในตัวเมือง เพราะทนรับสภาพที่ต้องคิดถึงพี่สาว ซึ่งเป็นญาติคนเดียวในชีวิตไม่ไหว บ้านของสองพี่น้อง คนที่ซื้อปล่อยให้ว่าง ทิ้งร้างเพื่อจะรอพัฒนาสร้างใหม่ มันควรจะเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ใช่ เพื่อนบ้านละแวกเดียวกันต้องนอนหวาดผวาแทบทุกคืน บ้านที่ควรจะมืดมิดกลับมีแสงไฟสว่างวาบเกิดขึ้น ซ้ำยังมีเสียงก๊อกแก๊ก ซึ่งพวกเขามักได้ยินเป็นประจำ เวลาตีสามสี่เมื่อครั้งลินดายังมีชีวิต นี่เธอตายไปแล้วใครๆก็รู้ และน้องชายเพียงคนเดียวก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกด้วย แล้วมันจะเป็นใครไปได้อีกเล่า ถ้าไม่ใช่วิญญาณหญิงสาวคนขยัน แล้วสิ่งที่สงสัยและหวาดกลัวก็ได้รับการยืนยัน เมื่อเพื่อนบ้านที่ว่าแอบแง้มผ่านม่านดู และเขาก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่น่าดูเอาเสียเลย ลินดากำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรอยู่ที่หน้าบ้าน ท่าทางของเธอเหมือนกำลังจัดข้าวของใส่ซาเล้ง เตรียมตัวไปขายที่ตลาด เพียงแต่ว่าพื้นที่ว่างตรงหน้าเธอไม่มีอะไรเลย ทั้งรถซาเล้งที่พังยับและของสำหรับขาย เธอกำลังง่วนอยู่กับอากาศธาตุที่ว่างเปล่า เท่านั้นยังไม่พอ สภาพของลินดาไม่ได้สมประกอบ สวยน่ารักอย่างที่เคย แขนขาหักงอผิดรูป เสียงกระดูกลั่นก๊อบแก๊บเสียงดังฟังชัด ใบหน้าที่หันกลับมาอยู่ด้านหลัง เผยให้เห็นกะโหลกส่วนหน้าที่แหว่งวิน เลือดอาบ กำลังจ้องมองมาทางเขา ราวกับรู้ว่าแอบดูอยู่ตรงนั้น แล้วจังหวะนรกก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆผีสาวลินดา วิ่งกระเพกงอกแงกตรงเข้ามาหา เกือบจะถึงบานหน้าต่างที่เขาแอบดูอยู่ แล้วก็เป็นจังหวะที่เพื่อนบ้านคนนั้น ดึงสติออกจากภวังค์ได้สำเร็จ เขาดีดตัวถอยหลังล้มตึง และยังทันเห็นเงาของลินดา ที่ยืนทะมึนเขย่าตัวอยู่อีกฟากของหน้าต่าง ราวกับกำลังหัวเราะขบขัน และจางหายไปในที่สุด ทุกอย่างดับวูบลง หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ความกลัวที่เกินขีดจำกัดก็ทำให้เพื่อนบ้านคนนั้นสลบสลายไปในที่สุด ความเฮี้ยนความแรงของผีสาวลินดาไม่ใช่เพียงแค่นั้น เธอยังปรากฏตัวตรงโค้งในยามค่ำคืน ให้ผู้คนที่สัญจรไปมาได้เห็นแบบระยะกระชั้นชิด เกินกว่าจะหักหลบพ้น เป็นต้องพารถพุ่งชน ไม่ป้ายบอกทางก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ร่างของเธอได้แขวนต่องแต่ง ได้เจ็บได้ตายกันหลายครั้ง เหยื่อรายแรกเป็นพ่อค้าจากต่างหมู่บ้าน ซึ่งต้องใช้ถนนเส้นนั้นในการเดินทางไปตลาดเช้า ก่อนจะถึงทางโค้งที่ลินดาเสียชีวิตเพียงไม่กี่สิบเมตร จู่ๆร่างของหญิงสาวนางหนึ่งเกิดหล่นโครมลงกระแทกกระโปรงหน้ารถ ทั้งเลือดทั้งตับไต เครื่องใน สาดกระจายเต็มกระจกจนแดงฉาน พ่อค้าคนนั้นหักพวงมาลัยด้วยอารมณ์ตกใจพารถลงข้างทางซึ่งเป็นหนองน้ำรถพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า ไม้หลักขนาดเท่าท่อนแขนที่ชาวบ้านปักเรียงรายไว้สำหรับหอยขมที่มีอยู่เต็มหนองน้ำเกาะเพื่อจะได้เก็บง่ายๆ พุ่งทะลุกระจกปากเข้าใบหน้าพ่อค้าคนนั้นทะลุหลังตายคาที่ ตอนนำศพขึ้นมาเมื่อตอนสายหลายคนถึงกับเบือนหน้าหนีสุดจะรับได้กับความสยดสยอง อย่างที่บอกนั่นเป็นรายแรก เพราะหลังจากนั้นอีกเดือนสองเดือนก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก คราวนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพักต่างจังหวัด ถนนเส้นนั้นสามารถใช้เป็นทางเลี่ยงเมืองที่รถติดได้ ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตคนเดียวคือคนขับส่วนผู้โดยสารสี่ห้าคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงสาหัสเพราะกระเด็นออกนอกรถ คนที่ให้การได้ทันทีในที่เกิดเหตุมีสามคนและต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขณะที่คนขับหักพวงมาลัยพารถไหลไปตามโค้งด้วยความเร็วที่ไม่สูงนักเพราะเขาชำนาญ จู่ๆแสงไฟหน้ารถก็ตกกระทบร่างของหญิงสาวนางหนึ่งในสภาพเละเทะยืนยิ้มยิงฟัน จังหวะนั้นเองรถก็เกิดเร่งความเร็วขึ้นเองคนขับร้องลั่นว่าไม่สามารถควบคุมรถได้ แล้วต่อมาก็รู้สึกแรงกระแทกอย่างแรงจนตัวเขาและเพื่อนกระเด็นทะลุหน้าต่างออกนอกรถ ทุกคนที่ให้การยืนยันหนักแน่นว่าหญิงสาวนางนั้นไม่ใช่คน แล้วรายที่สามก็คือเหตุปัจจุบันนี้ที่ขี้เมาทั้งสี่กำลังเร่งรุดไปที่เกิดเหตุ มันทิ้งช่วงห่างจากครั้งล่าสุดเพียงเดือนครึ่ง เมื่อพวกเขาไปถึงผีสาวลินดาก็หายไปแล้ว ครั้งนี้เป็นรถยนต์คันใหญ่เขาพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากรถในสภาพเลือดท่วมตัว หนึ่งในขี้เมากดโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เป็นการด่วนส่วนคนที่เหลือสางเมาเป็นปลิดทิ้งเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ด้วยความที่ไม่มีความรู้พวกเขาช่วยลากร่างของคนเจ็บออกจากรถ จังหวะนั้นเองมีเสียงดังครึกดังขึ้นพร้อมๆกับมีคนเจ็บร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด โอ้ยหลังฉัน ทั้งสามตกใจปล่อยร่างคนเจ็บลงกับพื้น แล้วแสงไฟฉายก็สาดส่องให้เห็นว่าท่อนบนกับท่อนล่างของเขาบิดไปคนละข้างกระดูกสันหลังของเขาหักอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มาถึงจุดที่เกิดเหตุและนำเขาไปโรงพยาบาล หลังจากนั้นไม่นานคดีชนแล้วหนีของลินดาก็ปิดตัวลง ผู้กระทำผิดยอมรับทุกข้อกล่าวหาว่าคืนนั้นเมา หลังจากชนลินดากระเด็นไปตายคาคบหมายก็พยายามประคองรถกลับบ้านสุดความสามารถ เขานำรถที่ด้านหน้าพังยับเข้าอู่ของเพื่อนเพื่อแก้ไขเพื่อให้เรียบร้อยดังเดิม เงื่อนงำเรื่องนี้อยู่นานจนกระทั่งคืนนั้นเขาขับรถผ่านถนนเส้นนั้นอีกครั้ง จู่ๆลินดาก็มาปรากฏตัวนั่งอยู่เบาะข้างหน้าข้างคนขับก่อนจะถึงโค้งไม่กี่สิบเมตรในสภาพตัวเละเทะ เท่านั้นเขาก็ตกใจหากรถชนต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นต้นเดียวกับที่ลินดาตายและตอนนี้เขาก็กลายเป็นผู้พิการครึ่งตัวท่อนล่างขยับไม่ได้ดังเช่นทุกวันนี้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ พิษรักยาสั่งตาย โอ้ยพี่แสนอย่าทำฉันเลยฉันเจ็บฉันกลัวแล้ว เสียงร่ำไห้อ้อนวอนของหญิงคนหนึ่งแว่วมาจากบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ มันสลับกับเสียงเนื้อหนังที่กระทบกันบางครั้งเป็นเสียงข้าวของร่วงพื้นแตกกระจาย เพื่อนบ้านเหลียวมองขึ้นไปยังชั้นสองของตัวบ้านอันเป็นต้นตอของเสียงพลางส่ายหน้าหมดทางช่วย เฮ้ยไอ้แสนมันเอาอีกแล้วหรือทุบตีเมียอีกแล้ว สงสารพี่ดาเขานะลุงช่วย หญิงสาวนางหนึ่งเอ่ยขึ้นเดินมาหยุดยืนแหงนหน้ามองไปยังบ้านไม้อีกฝั่งของรั้วที่ทำจากไม้ระแนง อีนางการดามันทำกรรมทำเวรอะไรถึงต้องมาเจอผู้ชายชั่วๆแบบนี้เนาะ อีลำดวนเอ้ย ลุงช่วยบ่นส่ายหน้าแล้วเดินกลับเข้าบ้านไป ลำดวนเหลียวมองตามแผ่นหลังงองุมแล้วหันกลับไปมองที่ชั้นสองของบ้านไม้นั้นอีกครั้งบัดนี้เสียงร้องไห้เสียงทุบตีเงียบลงไปแล้ว ครู่เดียวประตูหน้าบ้านเปิดผางออกชายคนหนึ่งเดินออกมาด้วยท่าทางหัวเสียคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้ก็บิดออกไปไม่ฟังเสียง ลำดวนซึ่งสนิทสนมกับการดาหรือก็คือหญิงสาวที่ถูกผัวซ้อมทุกเมื่อเชื่อวันวิ่งออกไปดูที่รั้วหน้าบ้าน เมื่อเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ของนายแสนพ้นจากสายตาแล้วจึงรีบตรงไปยังบ้านของการดาด้วยความเป็นห่วง ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สาวเจ้าเดินร้องไห้สะอึกสะอื้นลงบันไดมาครั้งนี้หนักกว่าที่เคยเห็น หน้าตาบวมบูดบ่งบอกว่าถูกทำร้ายมาหนักพอดูซ้ำยังมีคราบเลือดเกลอะกรังอยู่บริเวณริมฝีปาก พอเห็นลำดวนการดาปล่อยโฮโผเข้ากอดร้องไห้ไม่ยอมหยุดกว่าจะปลอบประโลมกันได้ก็ใช้เวลาพักใหญ่ทีเดียว ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นหรือพี่การดาทำไมพี่แสนถึงทำร้ายรุนแรงแบบนี้ ได้ยินคำถามการดาที่เพียงแต่สะอื้นให้ก็ปล่อยโฮอีกครั้ง พี่แสนพี่แสนเขาอยากเลิกกับพี่ เขามีผู้หญิงอื่นแต่พี่ไม่ยอมพี่ท้องอยู่ ท้อง แล้วพี่ได้บอกพี่แสนหรือเปล่าว่าพี่ท้อง ลำดวนถามเสียงตื่นสีหน้าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด คำถามถูกตอบด้วยการพยักหน้าเพราะเจ้าตัวเอาแต่ร้องไห้จนพูดไม่รู้เรื่อง ลำดวนเห็นดังนั้นก็สะท้อนใจหนักเอามือลูบท้องน้อยของพี่สาวข้างบ้านเบาๆแต่แม้จะเบาแค่ไหนสาวเจ้าก็ยังสะดุ้ง เห็นเช่นนั้นลำดวนจึงค่อยๆเลิกเสื้อแล้วเธอก็ถึงกับน้ำตาคลอ ทั่วทั้งท้องของการดามีแต่รอยแดงเธอถูกทำร้ายอย่างทารุณทั้งที่ตั้งท้องอยู่อย่างนั้นหรือ และและแล้วพี่รู้หรือเปล่าผู้หญิงคนใหม่ของพี่แสนเป็นใคร การดาสายหน้าให้กับคำถามนั้นก่อนปาดน้ำตาบอกว่าต้องไปเตรียมกับข้าวหากเย็นย่ำแล้วผัวนางกลับมาไม่มีข้าวกินนางจะลำบากอาจถูกซ้อมอีก จังหวะนั้นเองเธอเอามือกุมท้องตัวงอแล้วล้มลง ลำดวนตาเหลือกรานเมื่อเห็นว่าหว่างขาของพี่สาวข้างบ้านมีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมากการดาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แล้วก็เป็นไปอย่างที่ลำดวนกลัว พี่สาวข้างบ้านเสียลูกในท้องไปเสียแล้ว ความรุนแรงที่เธอทนรับมือรับตีนผัวเมื่อตอนสายทำให้เด็กในท้องซึ่งยังไม่แข็งแรงแท้งจนได้ พี่ทำใจดีๆไว้นะอย่าคิดมากฉันไปตามหมอก่อนนะเดี๋ยวมา ลำดวนบอกกับพี่การดาหลังจากนั่งเฝ้าจนกระทั่งเธอได้สติ คอยหลังจากที่น้องสาวผู้มีจิตใจงดงามเดินออกไป การดาค่อยๆยันกายลุกขึ้นบริเวณหน้าท้องยังมีอาการเจ็บแป๊บให้สัมผัสอยู่เนืองๆสายน้ำเกลือถูกดึงออกเพื่อไม่ให้เกะกะเดินลากเท้าราวคนไร้วิญญาณตรงไปที่ระเบียง เธอหันไปมองที่หน้าประตูอีกครั้งจังหวะนั้นลำดวนที่ไปตามหมอก็กลับเข้ามาพอดีเธอทันได้เห็นว่าการดายิ้มเหี้ยมเกรียมให้แล้วพูดอะไรบางอย่างออกมาก่อนที่จะเอนกายเหวี่ยงตัวเองออกไปนอกระเบียง เฮ้ยพี่ดา ลำดวนพุ่งตัวไปคว้าข้อเท้าของพี่สาวข้างบ้านไว้ไม่ทัน เมื่อมองลงไปเห็นร่างในชุดคนไข้ของการดานอนนิ่งกระดูกกระเดี่ยวผิดรูปจมกองเลือด ผู้คนด้านล่างเริ่มมายืนมุงดูและวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้นเรื่อยๆภาพเหตุการณ์ทุกอย่างติดตาตรึงใจลำดวนตั้งแต่วันนั้น หลังเสร็จสิ้นงานศพของการดาได้หนึ่งอาทิตย์ คืนหนึ่งขณะที่ลำดวนนั่งเช็คเอกสารเกี่ยวกับงานซึ่งหอบกลับมาทำที่บ้าน เสียงไอโครกๆดังมาจากบ้านของการดาซึ่งบัดนี้มีเพียงแสนอาศัยอยู่คนเดียว หันควับชะเง้อมองก็เห็นเจ้าตัวเดินโซเซออกมาหน้าบ้าน มือข้างหนึ่งกุมท้องอีกข้างหนึ่งกุมหน้าอกไอจนตัวโยก ลุงช่วยที่นั่งสูบบุหรี่ใบจากอยู่ด้วยกันลุกพรวดขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แสนล้มฟุบดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่หน้าบ้าน อ้าวเฮ้ยมันเป็นอะไรล่ะนั่น ลุงช่วยอุทานลั่นวิ่งอ้อมรั้วไปดูและให้ความช่วยเหลือทางด้านสาวลำดวนเองก็เช่นกัน จะถึงตัวนายแสนที่นอนร้องโอดโอยสำลักลิ่มเลือดอยู่ลอมรอ สองลุงหลานที่วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาต้องชะงักเท้าพรืด เมื่อปรากฏร่างของผีสาวการดายืนจ้องเขม็งมองผัวที่กำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยสายตาเย็นชาแต่รอยยิ้มเหี้ยม นะนะนางการดา ลุงช่วยอุทานออกมาด้วยอาการหวาดกลัว ลำดวนได้แต่ยืนนิ่งขาแข็งขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ถูก จังหวะนั้นแสนยื่นมือมาทางคนทั้งสองพยายามเปล่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่แล้วก็กระอักเลือดออกมากองโตฟุบหน้าแน่นิ่ง วิญญาณของการดาวระเบิดเสียงหัวเราะดังก้อง เหลือบมองมาทางสองลุงหลานแล้วค่อยๆสลายหายไปกับอากาศธาตุนั่นเองทั้งคู่จึงพุ่งเข้าไปดูอาการของแสน ลำดวนควักโทรศัพท์ออกมากดโทรหารถโรงพยาบาลแต่เสียงปลายสายกลับทำให้เธอสะดุ้งปาโทรศัพท์ทิ้ง เร็ว โทรศัพท์ตกพื้นอย่างแรงทำให้การทำงานผิดพลาดฟังก์ชัน speakerphone ทำงานขึ้นเองแล้วทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงของสาวนางหนึ่งตะคอกผ่านปลายสายเสียงมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเคืองและยังเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก เร็ว พร้อมๆกับเสียงหมาแถวนั้นประสานเสียงกันหอนหวยหวนทุกตัวต่างหันหน้าเข้าหาบ้านของการดาแล้วโก่งคอหอนลากยาว ลุงช่วยมองขึ้นไปยังตัวบ้าน ทันใดนั้นไฟในบ้านส่องสว่างดับพรึบ ที่ชั้นสองหน้าต่างทุกบานที่เปิดไว้ปิดงับลงทีละบานไล่ตั้งแต่ซ้ายไปขวาปิดปังๆราวกับมีคนผลักหรือกระชากอย่างแรงที่สุดก็ปิดจนหมด แล้วจู่ๆบานตรงกลางเกิดเปิดพลางออกพร้อมๆกับร่างของการดายืนนิ่งจ้องมองลงมาด้วยสายตาอาฆาต มือที่ซีดขาวของผีสาวชี้มายังจุดที่ทั้งสองกำลังพยายามช่วยแสนให้รอดชีวิตพร้อมทั้งปากตะเบงเสียงดังลั่น เร็ว ลำดวนหวีดร้องสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว ลุงช่วยสะดุ้งหันมามองหลานสาวซึ่งกำลังจะเป็นลมอยู่ลอมรอก่อนจะหันกลับไปด่าผีสาวการดาเพราะความโมโห มึงจะมาทำน้องมันทำไมอีลำดวนมันรักมึงจะตายมาหลอกมันให้กลัวทำไม ผีสาวการดาไม่ตอบเพียงแต่ค่อยๆเคลื่อนตัวถอยหลังหายไปกับความมืดนั่นเองทุกอย่างจึงได้สงบฝูงหมาน้อยใหญ่หยุดหอน ลุงช่วยเรียกชื่อลำดวนเพื่อให้ได้สติก่อนจะดูอาการของแสนแต่สายไปแล้ว เขาสิ้นใจตาเหลือกลานเลือดออกจากทั้งปากและจมูก ไม่พอหูและตายังมีเลือดสีดำข้นครากทะลักไหลออกมาด้วย ไม่นานชาวบ้านละแวกใกล้เคียงต่างก็มามุงดูร่างไร้วิญญาณของแสน เจ้าหน้าที่ที่ยังมาไม่ถึงเสียงผู้ใหญ่หลายคนโจษจันกันว่า แสนไม่ได้ตายธรรมดาไม่ได้ถูกผีการดาวหลอกจนช็อกอย่างที่ลุงช่วยและลำดวนว่า สภาพศพของเขาคือ คนที่ถูกพิษหรือยาสั่งจนตายไม่ผิดแน่ มีบางคนเข้าไปในบ้านครู่เดียวก็ออกมาบอกว่าบนโต๊ะกินข้าวมีรูปของการดาตั้งอยู่มีผัดไทยถูกแกะไว้สองห่อ หนึ่งในนั้นถูกกินไปเพียงเล็กน้อยส่วนอีกห่อวางไว้หน้ารูปถ่ายของการดา คาดว่าน่าจะเป็นการกระทำของแสนที่เกิดคิดถึงเมียขึ้นมาก็เป็นได้ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแสนถูกยาสั่งได้อย่างไรใครเป็นคนทำใส่มันแล้วทำใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่ จนกระทั่งป้าแมวแม่ค้าขายผัดไทยเจ้าประจำที่การดามักซื้อกลับมาให้ผัวเอ่ยขึ้น ถ้านับดูจริงๆวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยตั้งแต่นางการดาซื้อผัดไทยกลับมาให้ผัวมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปกติมันจะซื้อกลับบ้านทุกวันเห็นว่าไอ้แสนมันชอบ ได้ยินแบบนี้จึงเกิดประเด็นใหม่ขึ้นมาแสดงว่าการดาวางยาผัวอย่างนั้นหรือ ยาสั่งเนี่ยหล่อนเป็นคนทำใส่ผัวผสมผัดไทยให้แสนกินในวันก่อนที่นางจะตายนั้นใช่ไหม เจ้าหน้าที่มานำร่างไร้วิญญาณของแสนไปที่โรงพยาบาล เรื่องคืนนั้นเป็นอันจบลงทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านแต่มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะทันทีที่ก้าวขาขึ้นบ้านลำดวนมีอาการแปลกไป นางนิ่งเงียบและเดินขึ้นไปชั้นสองของห้องนอนปิดประตูเงียบ ลุงช่วยร้องถามเรื่องเอกสารที่ยังไม่เก็บให้เรียบร้อยก็ไร้เสียงตอบคิดไปว่าหลานสาวเพียงคนเดียวคงยังตกใจไม่หายจึงไม่ได้ว่าอะไร รุ่งเช้านั่นแหละจึงได้รู้ว่าลำดวนตายแล้ว นางผูกคอตายกับหัวเตียงในท่านอนซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้คนเราเท้าไม่ได้ลอยจากพื้นต่อให้รัดเชือกแน่นแค่ไหนก็ไม่อาจตายได้ เพราะทันทีที่จะหมดลมสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจะบีบบังคับให้ทำทุกวิถีทางเพื่อแก้เชือกอยู่แล้ว ความจริงเรื่องราวทั้งหมดเป็นเช่นนี้ ลำดวนและแสนแอบเป็นชู้กันมานานปีทั้งสองลักลอบได้เสียกันบ่อยครั้งที่ข้างนอกโดยการพากันไปเปิดโรงแรม หรือแม้แต่ในบ้านในตอนที่การดาหลับอยู่ชั้นบน จนกระทั่งวันหนึ่งการดาแอบระแคะระคายที่สุดก็จับได้จึงได้เอาเรื่องนี้ไปต่อว่าผัวโดยไม่เกรงกลัวว่าจะถูกทุบตี การทะเลาะกันครั้งนั้นก็เป็นเช่นทุกครั้ง เพียงแต่ก่อนที่แสนจะหยุดใช้กำลังกับเมียและจะออกจากบ้านการดาได้ขู่อาฆาตเอาไว้ กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด เขาไม่ได้สนใจอะไรเพียงคิดว่าเมียคงจะโกรธ จนกระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุซึ่งก็คือวันถัดมาจากที่การดาขู่อาฆาตไว้ แสนซ้อมการดาอย่างหนักเพราะเมียมาขอหย่าแต่ตัวเขาไม่ยอมการดาต้องการไปมีชีวิตใหม่โดยบอกว่า ตอนนี้เธอตั้งท้องแต่เป็นลูกของเธอกับชายอื่นในเมื่อแสนมีชู้ได้เธอก็ทำได้เช่นกันซึ่งมันไม่เป็นความจริง แสนโกรธมากคิดว่าการดามีชู้จริงจึงทุบตีเธออย่างหนักพร้อมทั้งเตะต่อยไปที่ท้องหลายครั้งจากนั้นจึงออกจากบ้านไปและการดาก็แท้งลูกจนต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างที่เห็น ก่อนที่การดาจะเอนกายหงายหลังลงจากระเบียงเธอยิ้มเหี้ยมแล้วพูดกับลำดวนว่า กูรู้ทุกอย่างมานานแล้วพวกมึงจะต้องตายตามกูและลูกไป ความจริงเรื่องนี้ตายไปกับลำดวนโดยไม่มีใครรู้ ทั้งสามชีวิตคงตกนรกโลกันเพื่อชดใช้กรรมการดาฆ่าคนตายส่วนแสนและลำดวนคงต้องไปปีนต้นหงิ้วโทษฐานทำผิดข้อห้ามเรื่องกามา เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับพิษรักยาสั่งตาย เรื่องโดยไตรโศกขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ